วันนี้ได้เห็ดระโงกเหลืองกับเห็ดระโงกขาวมา เราจะมาต้มเห็ดกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเราจะมาล้างเห็ดก่อน มีใครล้างเห็ดวิธีเดียวกันกับเมย์มั่ง เราจะล้างน้ำเอาดินออกหน่อยนะ เสร็จแล้วตั้งหม้อให้เดือดใส่เห็ดลงไปลวก แค่พอเห็ดสลดเหี่ยวหน่อยๆ เราก็ยกลงนะ เสร็จแล้วก็เซตลงน้ำเย็น เราจะได้เห็ดแบบนี้ เวลาต้มเขาจะไม่เละนะ คงรูปอยู่แบบนี้เลย แล้วเราก็มาตั้งเครื่องต้มเห็ดกัน พอหม้อเดือดเครื่องออกดี แล้วก็ใส่เห็ดที่เตรียมไว้ลงไปเลยจ้า รอน้ำเดือดนิดนึงเนาะ แล้วก็มาดูว่าเห็ดเข้าที่หรือยัง ใส่เครื่องปรุงตามใจชอบเลย ใส่ผักหอมลงไปนะ ใส่นางรักลงไป เราก็คนดูนะ พอได้ที่แล้วก็ปิดไฟเลย ขอชิมดูรสชาตินิดนึง ขาดเหลือยังไงก็เพิ่มเติมเอานะ อันนี้ก็คือแซ่บแล้วเด้อ มาดูเห็ดที่เมย์ต้มกันนะ ต้มง่ายๆ แบบนี้ก็อร่อยแล้วนะ ใครต้มแบบไหนยังไงแนะนำกันหน่อยสิ